สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุภูสุคนโนะแม่แซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
ดีจ้า เย
พร้อมเสิร์ฟเมนูโปรด
้
อุ้ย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 
ของพี่หน่อง
ว้าว
อุ้ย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 โอ้ย สุดยอดนิกกี้
โอ้ย
นี่เป็นอาหารโปรดของนิกกี้
คืออะไรอ่ะ
ไอโอชอบมากอันเนี้ย ใช่ไหมโอ
คืออะไรอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาแอมกันเครื่อง
กูจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรดิ
โอ้
เครื่องใน
เครื่องในรวมเหรอ
ไก่
เครื่องในรวม
มีอะไรบ้างอ่ะ
มันก็มีกลิ่นมีตับ
โอ้โหแต่ละอย่าง
นี่เขาไม่รู้หรอว่าเราสองคนเป็นเกาอ่ะ
อ้าว เอาเหรอ
เขากินได้
อ๋อเขากินได้
อืม
มาเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลายมาเด้อครับมาแอมน้ำกันเด้อเดี๋ยวเปิดตอมกัน
เขากินได้กูมีความสุขอะ
อร่อยเขาละ
กินไปแล้วพบแพทย์กับคุณหน่องแน่มึงเอ้ย
คนเป็นเกาต์จะรู้อยู่แล้วเครื่องในไก่นี่กินไม่ได้
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ข้อเอ็น
สัตว์ปีกโอ้ยน้ำจิ้มมีแซ่บๆไปนะ
นี่
เห็นน้ำจิ้มไม่อยากกินกุ้งเลย เดี๋ยวไปซื้อกุ้งก่อน
กุ้งกินกุ้งเลยนะ
กินกุ้งอะไรหรือว่า
อ๋อกินกุ้งเหรอ
กุ้งแห้งอะ
ไม่ใช่ กุ้งเผาอะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเลย
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวลองสดดูก่อน
เดี๋ยวไปเอาน้ำกินแล้วนะอยู่น้ำ
จี๊ดจ๊าด มาพี่น้องมา ยกแรกแหกมันคำแรก เด้อพี่น้อง FC เด้อมาแอมน้ำกันเด้อ เอาเรื่องนึงกี้
กินได้ผมว่าผมกินได้กินไม่เยอะ
นะเอาแค่พ่ออันนี้พ่อเดี๋ยว
เปิดด้วยตับก่อนเลย
คันมัน กินหลายแล้วมันสิ ทำลายสุขภาพเขาเอาน้อยๆเดี๋ยวกลัว
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วย ชิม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 
มาเอาชิม
ตับนุ่มแบบ
มันบอก
ฉ่ำ ดี
ปกติตับมันจะแข็งเลยเนาะ
อันนี้ฉ่ำแบบนุ่ม
เดี๋ยวลองเบิ่งเลยลองเบิ่งเด้อ
ดีมากดีดีดีเลยพี่ดีเลย
เมื่อกี้น้องบอกว่า ตับนุ่มเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งตอนนี้หน่อยก่อน
ผมเป็นคนชอบนะข้างในอ่ะ
บอก
กินจะเป็นเกาอ่ะกินด้วยกัน เช้ามาหน้าโรงงานนะเครื่องในย่างเป็นไม้ๆแล้วแหมเอาแล้วแจ่วบองซะหน่อยโอ้โห ทีเด็ด ว่างๆทำไหมล่ะไก่ย่างเครื่องในย่างหัวหมูย่างแจ่วบองแบบ ที่เรากินกันหน้าโรงงานอ่ะ
เฮ้ย ตับ
ตับนุ่ม
นุ่มไม่ดีอ่ะ
ไม่คาว
อันนี้ก็ มันนี่ก็โลนึงเด้อพี่น้อง
โอ้ได้เยอะนะ
อันนี้ซื้อมาเนี่ย บ่ได้ไปเลือกเอาตามแผงตลาดได้คือ
ก็คือไม่ต้องไปหยิบเป็นพวงไปเลือก
บ่อันนี้เขาแพ็คใส่ถุงสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวนี้ อ๋อ
เขาก็ไปเลือกเอาแนวนั้น
ก็ตามห้างตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำก็มีขาย
แม่นอันนี้มันสิมาเป็นพวงเลยเด้
ก็สะอาดนะ
มันสะอาดแล้วเขาแค่เอามาล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อยเอามาล้างข้าว
อืม
ให้มันกินมันออกโอ้ตอนแรกนี่กินแห้งเดียวตอนแรกนะ
อื เอาที่พี่ล้างจากแป้งมันอะไรนั่นคือหมดกลิ่นเลยนะเนี่ย
แมนอันนี้ ล่างเกลือแป้งมัน
อ๋อเกลือกับแป้งมัน
เกียร์
แม่นเกลือ
เพื่อล้าง คาวกับล้างคราบ
แมน ถูกต้อง
โอ้แต่ตับอร่อยมากครับตับนุ่มมาก
พี่หน่องกินได้เหรอครับ
อย่างละชิ้น อันนี้อะไรกลิ่นใช่ไหม
กึ๋น ตอนแรกจะเอาชิ้นใหญ่แหละวันนี้นี่ยานนี่กี่แบบ
เขาว่าเหนียว
เอาลองเบิ่ง
ลองดู
เหนียวเบิ่ง
ไม่เหนียวนะ
บ่ หรือว่าเป็นเพราะว่าหนึ่ง
อาจจะใช่เพราะว่าเราปรุงด้วยไอน้ำตลอดเวลา มันเลยไม่แห้ง
อันนี้ <coughs> คือแบบล้าง น้ำเปล่าล้างเกลือล้าง ไอ้ แป้ง ขยำแป้งกับเกลือผสมกันแล้วก็ ขยำแล้วก็
แซ่บบ่
แซ่บอยู่เนาะ ล้างออกปุ๊บล้างให้น้ำออกให้หมดบัดนี้ก็ เอาไปแช่นม
อ๋อแช่นม
แช่นมประมาณ 10-15 นาที
กลิ่นนี่นุ่มเลยทุกคน
แล้วก็ล้างออก
นุ่มมาก
จังเอามาทำกินเฮ็ดหยังกินก็ได้
กลิ่นนี่แบบกึดๆกรอบๆนุ่มๆเลยอ่ะไม่เหนียว
พี่หน่องกินด้วยเหรอ
กินผมมากินข้างใน
ไอ้ที่เสียบไม้อะนะ
ใช่แต่ที่เสียบไม้เขาไม่น่าจะหมักนมอย่างพี่สำราญนะ มันก็เลยแบบแข็งๆเหนียวๆแต่อันเนี้ยคือกัดเข้าเลย
อ๋อแค่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อ
แม่ถูกต้องหอ
ใช้กลิ่นอะไรลาเวนเดอร์
เอาเนื้อ
บ้า อร่อยครับทุกคนตับนี่นุ่มมากผมเพิ่งรู้ว่ามีวิธีการปรุงแบบนี้ปกติเห็นไม่ต้มยำก็ย่าง
แต่ผมเห็นคนสมัยคนงานสมัยก่อนที่เขาอยู่โรงงานใช่ไหม เขาชอบกินตับกับข้าวเหนียวนะเขาไม่กินเนื้อไก่นะ
ผมว่าตับ
ตับกับข้าวเหนียวกิน
มันแน่นกว่าแล้วมันไปบี้ๆบดๆเหมือนคลุกข้าวเหนียวอะกินอะมันได้เยอะกว่า
ตับไม้หนึ่งข้าวเหนียว2 ห่อ 3 ห่อ
ใช่ใช่ใช่
มันใหม่หนึ่งมันใหม่ใหญ่เด้ที่ว่าเขาย่างขายอ่ะ
ไม่ตับ5 บาท
บ่
เขาก็อิ่มแล้วแค่นี้ข้าวเหนียว2 ห่อ
แต่ว่าตับใหญ่ด้วยนะ
เขาเก็บตังค์ไว้
ใช่
เก็บไว้ดูดหมาตอนเย็น
เอาไปซื้อรถวีออส
เออเฮ้ย สุดยอด
มาแล้ว
ฮะ
หมา
มาเหรอ เฮ้ยจริงดิ
แล้วไอ้พวกเครื่องในไก่มันเป็นอะไรที่แบบหมาชอบมาก
เนี่ยพอไม่ได้กินนานๆนะแล้วพอได้กินนะ มันก็จะหยุดไม่ได้อย่างเงี้ย
ชอบเหรอ
แล้วเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะโหลบ้างถ่ายงาน
ปกติเขาก็ไม่กินน้ำจิ้มแซ่บกันหรอกใช่ไหม หรือว่ากิน ปกติมันจิ้มซีฟู้ดเหรอ
ฮะ
อันนี้
ไม่ ก็ปกติเขาจะ
เขาเสียบไม้ขาย
เค็มๆหวานๆแล้วก็กินกับข้าวเหนียวไงแต่อันนี้มันนึ่งไงก็กินกับซีฟู้ดก็ถูกแล้ว
อันนั้นมันย่างเนาะ
ปกติเขา
แต่บางทีเขาก็ไม่กินกับซีฟู้ดก็กินเป็น
เขาย่างกินกับแจ่ว
นั่นน่ะคล้ายๆ
แจ่วบองแจ่ว
น้ำจิ้มขาหมูอ่ะไอ้เปรี้ยวๆ
อ๋อน้ำจิ้มน้ำส้ม
หรือว่ากับ
แต่ถ้าเป็นหน้าโรงงานเดี๋ยวนี้ก็ต้องแจ่วบองนะ
หรือว่าบางคนเขาก็อันนี้ง่ายๆกับอัน แจ่วพริกป่นนะ ง่ายๆไป เอาบ่
เลดผมเลด
โฮมเลดเขามาเก็บของที่ป่าที่ไหนเรา
เอาไปจะคำนึงปะ
เรามาซื้อเชือก
คุณจำผิดป่ะครับคุณเรียกใครว่าผ่าครับ ผมไม่เคยมีลูกนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้ยตายแล้วเรียกอะไรดีวะทีนี้
ลุง
อ๋อลุงลองไหมครับ
หรือจะให้ลอง ถ้าลองนี่เองยุ่งเลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ชอบเหรอ
ฮะ
ชอบกินอ่ะ
ปลาใส่ถุงกลับบ้านหมดอ่ะ
ให้หมา
โอ้ยถ้างั้นเอาเสื้อไปเก็บก่อนเดี๋ยวยังมาไหม เดี๋ยวพาให้หมากินก่อนพอ
ชิมน้ำจิ้มไม่อยากกินกุ้งเลย
เฮ้ยน้ำจิ้มจิ๊ดจ๊าดดี
พอได้ว่าจ้ะ
อร่อยแม่งเคี่ยวนำมาเลย
โอ้ยไม่อร่อยได้ไงล่ะใครทำล่ะดูแว่นเอาดูเอ้ย
ซิมเบิ่งแน่
ผมตามเอง
อันไหนคือกลืนเหรอ
เงินนั่นตอนน้อย
อันนี้บอส
กรอบเลยโอ้ ไม่เหนียว
พี่สำราญเขาทำหอมมากเลย
เขาเป็นคนทำอาหารเก่งนะแต่เขาขี้เกียจทำไม่รู้อะไรเหมือนกัน ไง
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
ใช่
กรอบ
นิ่มดี
กูว่าที่แม่นติดก็คือนิ่มมากเลยพี่
ตอนเล่น
จิ้มอร่อยมากเลย
กลิ่นมันนุ่มเอ้ยนุ่ม
นุ่มแล้วโอ้ยโอ้
กลิ่นมันนุ่มจริงๆทุกคน
แม่งเริ่มพูดไปชัดเลยเดียว
ติดแล้วติดแล้ว
กลิ่นมันนุ่มไม่พอนะมันยังไงนี่อีกอ่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเหม็นสาบหอมตะไคร้แบบดีมาก ขออนุญาตกินอันนี้หน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไข่
ที่สำราญมันไม่มีไข่อ่อนมาเหรอคะ
ไม่มีไข่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรทุกคน
ดงดีตับอะไรอยู่ในนั้น
ไตเหรอ
ไข่
มันอยู่ในพวงอ่ะ
หรือว่า
เป็นพวงตับกับพวง
ไข่ดัน
เนี่ย
กินได้ดีเว้ย
ทำขายได้ด้วยเนี่ยพี่
บัวครับ
ไม่ทำขายเลยขี้เกียจ
บัว
อร่อยทุกคนอร่อยเมนูนี้
คือหมักนานเหรอพี่ หมักนานเหรอ
อะไรนะ
บอกหมักนมก็15 นาที นมสดอะเหรอ
ครับ
นมกล่องอะนะ
นมกล่อง
หัวใจอยู่ไหนเอออยากลองหัวใจอ๋อกินแล้วพี่กินเลย
ตอนแรกจะซื้อนมสดนั่นแหละที่รถขายเซเว่นนี่ก็เลยไปเลยแวะก็เลยไปร้านข้าว เดี๋ยวนมกล่องมากล่องนึง
ขโมยนมไอโยชิมิยูใช่ไหม
โคตรนุ่มเลย
บัวและได้นมและตะซ้อยใส่ กล่องนึง
นี่ นมถั่วเหลือง
เนี่ยถ้าเป็นไก่ต้มหรือว่าเครื่องในไก่อย่างเงี้ย ถ้ากินที่บ้านผมชอบกินกับน้ำปลาชูรสนะ
บ่ เข้ากันนั่นเนาะ
แค่นั้นแหละอยู่แล้วทำน้ำจิ้มไม่เป็น
อ๋อ
เพราะว่าอร่อยดีกินคุ้มกับข้าว
เฮ้ยเอ็มมา
โอ้มันไม่ใช่เครื่องในเว้ยลองกินดู
ผมเกลียดมาก
เฮ้ยลองกินดู
เฮ้ยเปิดใจหน่อย
จะอร่อยอร่อยจะแบบตบหน้าพี่สำราญเลยอ่ะ
ไม่ต้องกิน มึงไม่ต้องกินสินะ
มาลองมาลองมาลอง
ลองกลืนก่อน
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอยากให้ลอง
ผมเกลียดนะกลิ่นมาก
เดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนไปคุณจะกินมันทุกวันเลย
กลืนนุ่มๆให้น้องหน่อย
ขอนิดเดียวนะนิดเดียวจริง
ขาวๆนี่ไงกลิ่นนุ่มๆเนี่ย
แค่หน้าตาก็ไม่ผ่านแล้วอ่ะ
โอ้ย
หน้าตาพี่อ่ะ
ถูกต้อง
ลองจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มช่วยได้
ขอกัดนิดเดียวนะ
น้ำจิ้มช่วยได้
ได้โอ้ได้ตามที่น้องถนัดเลย
ตัว
เออฮะ
ไม่ต้องกลัวเรากินทั้งคำไปเลย
นั่นมันแม่นสัตว์ประหลาดน้อง
เหมือนกินเอ็นเนื้อมัตสึสเกะ ไม่แย่
ก็ไม่แย่แต่มันก็ไม่
ทำไมไม่จิ้มซีฟู้ดอ่ะ
จิ้มแล้ว
จิ้มแล้ว
ไม่ดีขึ้นเลย
มันก็ไม่แย่แต่เนื้อ texture มันไม่อร่อย
ฝังใจ
เพราะว่าน้องโอบ่ถนัดแนวนี้
มันออกตับๆอ่ะ
อะไรอ่ะกินกลืนเนี่ยนะเป็นตับ
มันออกตับๆด้วยอ่ะ
บ่
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ
แสดงว่าเราทำกลิ่นนุ่มจนกลายเป็นตับ
เนี่ย เพราะปกติกลืนนี่สิแบบกัดโอ้โหทีนี้แทบยำพวกเขาแม่นครับ
มันดีแล้วกัน
เมนูระวังนะกินเยอะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องเอาขาซ้ายเหยียบคลัตช์แล้ว
ไม่ใช่เนี่ยมันก็ต้องเดินไหมล่ะชีวิต
ชีวิตก็คงต้องเดินนะครับ
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินยาเอาดักไว้คืนนี้ ไม่ได้หน้าที่การงานต้องมาก่อน
สุดยอด
พักเดียวแหละไม่ค้ำมาเลยพรุ่งนี้อ๋อทุกคน
ไม่ต้องกินเยอะก็ได้ให้เวลากินไป
แต่มันอร่อยอ่ะกูเป็นคนชอบกินอ่ะกูชอบกินข้างในจริงๆไม่ว่าเป็นเกาหรอก
ไม่คือถ้าอร่อยอย่าไปห้ามพี่หน่องเขาเขาจะ
แล้วก็มันได้อันน้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันพร้อมแซ่บ ด้วย ไอ้มือนี้ไปน้อง
วัน
แอมบอ
เห็นไหมใครบอกเขาไม่พูดคำว่าแอมเดี๋ยวนี้เขาพูดแอมเห็นไหม
แต่ว่าอร่อยจริงถ้าพูดคำว่าแอมเยี่ยม เทสดิโคตรอร่อยเลย มาชิมดิ เครื่องในไก่
กำลังกินมันได้เป็นข้าวอีกป่ะนะ
ไม่กิน
กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
อ๋อ
กินข้าวแล้วอ้วนพี่ผมไม่กิน
มันไม่กินของถูกบางยิ้มอ่ะ มันไม่กินของถูก
เฮ้ยอันนี้ไก่พวงละ700นะ
อันนี้มันไก่ดำ เฮ้ยรอบหน้าเอาเครื่องในไก่ดำมาทำกันนะ
ไก่ดำมันดำในเครื่องในเลยเหรอ
คันมันหาได้
วันนั้นพี่หน่องไม่อยู่อ่ะ
กินไก่ดำ บัวว่านี่กี่ไปใส่วะคือข้าวต้มยำไก่ดำกินนะ
โคตรอร่อยเลยไก่ดำรสชาติไม่เหมือนไก่
แล้วผมไปไหนวะ
ไม่รู้
จักวะ โมโหวะจักไปใส่บัว
พี่ไม่อยู่
เออ
ไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ไม่อยู่
ไม่ทำงานแล้วกูจะไปไหนอะตอนนั้นยังไม่ออกจากงานเปล่า
ไม่ใช่
เออ
พี่ไม่อยู่อ่ะรู้พี่ไม่อยู่
เออเขาไปไหน
ไปใส่บุกลับก่อนหรือว่า
กลับก่อนหรือเปล่าวะ
เออวันนั้นกลับก่อนไง
แม่นบอกว่าอยากจักอย่างนึงนี่แหละ
ไปไหนวะ
สักอย่าง
ที่เหมือนมาถ่ายบางแล้วไม่รู้ว่าพี่สำราญจะเข้ามาหรือ
อ๋อเออใช่ถ่ายบางเสร็จแล้วกลับ แต่ไม่รู้ว่านัดพี่สำราญเข้ามา
ตอนนั้นไก่ดำมันเบิ่งจากภายนอกนะนี่กีบ
มันก็ดำอ่ะ
หูแล้วมันดำแต่คิดว่ามันน่าจะเหนียวน่าจะเคี่ยวบ่ได้
เป็นไงเนื้อเหมือน
ไอ้เหี้ยวเอาไปต้ม ประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งเนาะประมาณน่ะเต็มที่ เอามาเคี่ยวแบบเนื้อเนี่ยเปื่อยคือจังไก่พันธุ์บ้านเฮาไหม
แล้วมันมันมากเลยเนาะมันไม่เหมือนไก่รสชาติเนาะ
ถึงว่าในฮ่องกงก็ถึงนิยมเอาไปตุ๋นกัน แต่ว่าที่ฮ่องกงเขาตุ๋นกินกันตัวมันก็ไม่ใหญ่นะ
แล้วหนังมันอร่อยมาก
นิดเดียวนะ
หนังมันกรึบๆเนาะ
แมน ไอ้ยังวะ ไอ้เบ้นกินบ่ลุกอ่ะเบ้น
เออใช่ วันนั้นเบนมากินแทนพี่
กินจนนอนป่วยไม่ลุกเลย
ใช่ ที่ฮ่องกงเขากินนมน้า ที่ฮ่องกง
ไม่ใช่หมายถึงฮ่องกงที่เป็นเกาะฮ่องกงสิ เขาก็กินตุ๋นกันเป็นชามๆไม่ใช่หรอชามละตัวชามละตัว
เขามีเรื่องสรรพคุณเรื่องความฟิตปังอะไร
ตัวมันจะไม่ใหญ่มาก
ไก่ดำวันนั้นพิมลานกลับไปเตะปี๊บ
ใช่
สองปี๊บเตะเมียสี่ที
เตะเสาบ้านนะที่เตะเสาไฟอ่ะ
เสาไฟ
เตะเสาไฟคิดเบื้องถลอก
เมาอันธพาลนี่หว่า
คิดเบื้องเตะเสาไฟถลอกเลย
ถ้าที่เกาหลีเขาจะเอาไก่ดำมาต้มแบบ ต้มโสมมาเอาโสมเหยียดเข้าในตัว
อยู่เนี่ยข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ย
คือถ้าเครื่องในเนี่ยหมาชอบมากเลยที่บ้าน
เดี๋ยวรอก่อนเพื่อน
เขาได้กลิ่นนี่คือแบบรู้เลยว่าเป็นของอร่อยแน่นอน
ด้วยนี่คือว่าจังเยี่ยวว่ามันแทบ บ่มีกลิ่น
ไม่มีเลย
กลิ่นความข้าวเลยอ่ะ
ใช่
สุดยอดใครเฮ็ดวะ
คือ เยียวเป็นคนชอบกินที่ซื้อที่ตลาดนัดอะที่มันขายเป็นกองๆอะเนาะ
อ๋อ
ที่มันจะมีพร้อมไข่อ่อนมันอะไร อันนั้นน่ะเหนียวบ้างไม่อร่อยบ้างอันเนี้ยอร่อยจริง
เป็นของไก่บ้านอันนั้นอะ พวงไข่ ส่วนใหญ่เอาต้มแซ่บต้มยำ
ทำอะไรนะ
หลับ
มึงอย่าล่ำรุดมาทางนี้เด้อโอ้เด้อ เฮ้ยลงนี่กระจายเลย
เคยหลุดมาทีนึงแล้วคลิปพี่เจี๊ยบอะไรสักอย่างแม่งหลุดไป วงอาหารเขาอะ
อื้อหือ
น้องใจเย็น
เดี๋ยวนี้
เกมแน่นอนผมบอกเลยว่าเกมแน่นอน
เครื่องในไก่
พี่หน่องเดี้ยง
ไอ้ฟิวลิกไม่ใช่
อะไรนะ
โคชิซีน
ยาชื่ออะไรนะโคทิซิน
โคชิซีนทำไม่อยู่
เดี๋ยวกลับไปต้อง
ใช้อะไรนะตัวแก้ปวดอ่ะที่เขากินอ่ะ
ว่าไหนเอ่ย
เก๋าอ่ะ
มันชื่อยาแล้วไม่รู้ชอบลืมยาตัวเนี้ย
มันเป็นอาการอะไรมันขึ้นมาเลยบ่เฮ้ย
ไม่เป็นไรไอแอนมีแก้ปวดรุนแรงกับยานอนหลับ
แก้ปวดที่เขา
อะคอกเซีย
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 ก็แวะไปร้านขายยาไปแล้ว
ไอแอนมียานอนหลับ
ฮะ
กับยาแก้ปวดรุนแรงที่มันผ่านนิ้วอะ
ไอแอนอยู่พิษโลกคนนะ
เดี๋ยวมันก็มาแล้วเราปวดไม่กี่วันแล้ว
อุ้ย
อะไรของมันวะ
กินมือนี่นี่กินตอนแรกนี่
กินเนี่ยพี่กินมื้อนี้เนี่ยปวดยันปีใหม่อ่ะ
ปวดยันปีใหม่เลย
เดี๋ยวในบ้านมีปะ
ไม่มี
เดี๋ยวแวะซื้อเอาแถวบ้านก็มีร้านขายยา
บอกแวะคือเก่าหรอกว่าขี่รถ
ไม่ถ้ายังไม่ปวดอ่ะไม่ต้องกิน
เพราะเขากินดักไว้ไว้ด้วย
ดักไม่ได้
ตึงอ่ะรู้แล้วถ้าเริ่มตึง
เนี่ยก็สมมติเนี่ยระหว่างรอเมนูสองอะถ้าเดินไปเดินมาแล้วแบบเริ่มตุ๋ยอ่ะชัดละ
ถ้าตึงๆอ่ะ
คนที่เป็นเกาเนี่ยระยะใหม่ๆไม่ค่อยรู้ตั้งแต่ระยะนานๆอย่างเราจะมีประสบการณ์แล้ว
ตึงอ่ะรู้แล้ว
รู้แล้วมาไม่มา
เอ้า มีเมนูสองอ่ะเมนูสองกินอะไร
บ่ มี
ไม่มี
บ่กิน
กูว่ารู้ตัวอีกทีอยู่บ้านแล้ว <laughs> ซื้อยารอได้เลย
มันนี่บ่กิน จังพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ไผบ่เคยพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
เฮ้ยอย่างเงี้ยว่างๆเราทำเป็นรวมเครื่องในวัวได้ไหม
ได้ แต่ว่า
รวม
ทั้งเครื่องใน ต้องไปซื้อมาจากแมคโคร เพราะว่า
ซื้อเขียงเขาไม่แบ่งเหรอ
มันแบ่งน้อยเขาต้องซื้อเนื้อเขาพร้อม
อ๋อซื้อพร้อมเนื้อ
คันอยากได้ เครื่องในจุจุ ต้องแมคโคร เพราะว่ามันเลือกเอาอันนั้นเอาอันนี้ได้
นี่รับ tie-in มาปะเนี่ย
ฮะ
รับ tie-in มาปะเนี่ย
ไป
เราอะรับ tie-in แมคโครมาปะเนี่ย
บ่
ฮะฮะ
ไม่เขาบ่เขาจะเชื่อเว้ย บ่คันแมคโครคือจัง ตอนพูนที่เข้าไปใช่ป่ะไปลาดลี่เป็นบ่ ที่เข้าไปซื้ออัน
ที่พี่แวะซื้อไก่ซื้ออะไรสักอย่าง
หยังวะซื้อหยังวะ กระเพาะมันบ่คือหยังวะ จำบ่ได้วะ
จำได้ที่พี่เอารถตู้ไปรับอะ ครั้งนั้นอะ
บ่
ไปไปเลยไอ้นี่กินเหล้าขาวแล้วชิบหายแล้ว
นี่ก็น้ำเหรอหรืออยากกิน
เอาแล้ว
ไอโอมึง
ไม่อยากกินหรืออะไร
สบายละ
มาร้องเลย
อยากกินเหรอ
ลองปุ๊บหมามาเลย
อยากลอง
ชิมเฉย
ก็ชิมแล้วเป็นไงล่ะอุ้ยหมาโอ้โหหมามา
มาไก่เลยบัดนี้
เมนูนี้มันอร่อยเกินไปหมาบอก
ลองให้มันทีได้ไหม
หมาบอกเกินห้ามใจ
หมดแล้วอ่ะ
หมดเลยเหรอ
นี่ดินี่เนี่ยแบ่งให้
อยากรู้
แบ่งให้หมูกินนะ
กิน
เออน่ะแบ่งตับให้หมูกินนะ
โอ้ยมันบ้าบอเลย
โลนึงกินกันหมดเลยวะ
ตัวไหนตัวไหนก่อน
เออให้กินแล้วเนี่ยมาจะเฮาเด้อ
โอ้โห
เออวนเลยบัดนี้เอา
ไม่ได้เลยบอกแล้วเครื่องในอ่ะคือสุดใจเลยหมา
ใช่ไหมถ้าไปหาหมอหมอถามว่ารอบนี้ปวดเกากินอะไรมาตอบว่ากินข้างในโลนึงไงหมอด่าแน่นอน
กินทั้งพี่ใหญ่โลนึง
เอาเนี่ยอยู่ไม่สุกแล้วตายแล้ว อยู่ไม่สุกเลย
เอาเยอะๆเอาไปแบ่งให้เลยเนี่ยเอา
ไอ้บ๊
เดี๋ยวเอาไปเอา ไปแบ่งให้เลย
เอาบ๊ เอาบ๊
โอ้โหโลนึงกับบ่น้อยเด้พี่น้องโลนึงหลายอยู่ดิ
ก็แบ่งกันทั้งคนทั้งหมาหมดแล้ว
เอา นี่
เฮ้ยเคี้ยวกันบ้างดิเฮ้ย
เคี้ยวคือเลย
เฮ้ยคุณสุชาติกลับหรอบ่
กลับแล้ว
ทำรถดิเขาก็ทำทั้งวันอยู่แล้ว
เอ้าก็ตอนแรกเพิ่นย่างไปไกลๆเตานะอู้หอมพี่หอมว่าแต่สิมากิน บ่มาซ้ำ
พี่ชายเขาไม่กินอย่างนี้ กินสดตอนคืนนะ
เขาเป็นปอบแล้วเดี๋ยวนี้พี่ชาย
กลางคืนตาใสแป้วเลยกลางวันจะตาย
บ้าพี่ด้า คนเนี่ยเฮ้ย
ก็เป็นอย่างเงี้ยแถวบ้านพี่คิดว่าปอบสิงปะล่ะ กลางวันนอนซมไม่มีแรงกลางคืนตาใสแรงเยอะ
ถอดหัวออก ถอดออกไปแต่หัวกระใส่ลอยอองตอง ไฟวิบวับวิบวับนะ
อร่อย จริงๆเครื่องในไก่ทำได้หลายเมนูนะผัดกะเพราก็อร่อย
ผัดเอียวชอบกินอ่ะ
เห็นหลักๆเลย
ผัดเผ็ดพริกแกงใต้ก็อร่อย
ผัดกะเพรา เนี่ยเห็นหลักที่เขาเฮ็ด
แล้วก็พริกแกง
พริกแกง
ที่จริง เรา adapt เป็นไก่ใต้น้ำก็อร่อย
ได้
เป็นพวงเครื่องในใต้น้ำอย่างเงี้ยนะ อร่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเราลองหน่อยที่ดู
ไปโอเคพอ
หมาบอกพอยังเนี่ยรออยู่เนี่ย
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
โอ้ยพี่น้อง FC เอ้ย หมาก็สิกินไป อันคันพี่น้องอยากอันกินกันลองเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ กระสันก็ไปหาซื้อตามตลาดแต่ว่าตามตลาดมันก็จะมีกินแนว ทีนี้เขาเจ้าอันเฮ็ดบ่ค่อยอันนี้ปานใดแต่อยากเฮ็ดเลยกินเองก็นี่ล่ะ
ล้างใส่สมุนไพรเยอะๆแล้วต้มเนาะ
เนียน ถูกต้องครับผม
เปิดซึ้งมาตอนแรกนึกว่าไอ้จิ้นเน่า
เหรอ
แบบที่เหนือเขามานึ่งใบส้มข่อยต้มปล่อยอะไรกันอะ
ไปพี่น้องมักคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากกันก็บ่มีอย่างหลายฝากไว้คือเก่ามักสำราญแน่นอนแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มักบอ
โคตรมักเย้
แจกหมา